โอ้ยไม่โดนนี่ ความดีของ ลบดูนะครับ นี่ครับเป็นไง วิธีการใช้
Step onto land, I've got your hand, and now we're way down, fade out, no.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile <laughs> แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ perk Die Hard นะครับ perk Die Hard นะครับก็จะเป็น perk ตายยากนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะ Perk ตายยากเนี่ยมันจะ เป็น perk ที่เอาไว้ช่วยนะครับ ในการที่ทำให้เราแบบไม่ล้มนะครับ ก็คือ แต่ตอนนี้อาจจะเป็น perk ตายง่ายไปแล้วก็ได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ perk Die Hard นะครับ ก็เผื่อมือใหม่บางคนนะครับ ที่เพิ่งจะมาเล่นเกมนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้วิธีการใช้ perk นี้นะ ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ perk Die Hard นะครับ นี่ perk นี้นะครับ ก็จะเป็น perk ของเดวิดคิงนะครับ เวลาถ้าเราอยากได้ perk นี้นะครับ เราก็แค่ไปเล่นเจ้าเดวิดคิงนี่นะครับ เพื่อให้ได้ perk นี้มานะครับ แต่ว่าต้องเล่นจนจุติแล้วนะ จุติหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใช้ perk นี้กับตัวละครอื่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่จุติก็คือยังไม่สามารถใช้ perk นี้กับเจ้าตัวละครอื่นได้นะครับ ก็จะใช้ได้แค่กับเจ้าเดวิดคิงนะครับ ใช่ประมาณนี้ โอเค แต่ว่าวันนี้ผมจะไปเล่นเฟิงหมินให้ดูนะครับ ว่าเฟิงหมินหาย โอเค แล้ววันนี้นะครับผมก็จะไปเล่นกับเฟิงหมินให้ดูนะครับ ว่า perk นี้มันวิธีการใช้ยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะกดตรงไหม จะโดนฟันล้มไหม จะรีวิว perk แบบว่าล้มให้ดูไหม หรือว่าจะรอดไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค ไป เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมเกรงกลัวเหลือเกินว่าจะเจอกับ เจ้าไมเคิลนะ The Shape นั่นเอง เพราะว่าถ้าเจอ The Shape นะครับ มันจะใช้ Die Hard ได้ ลำบากนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว ไมเคิลเนี่ยมันมี ulti มันนะ ulti ของมันอะไรรู้ไหมครับ ก็คือ เอ้ยอะไรวะ ulti ของมันนะครับ ก็จะเป็นตีครั้งเดียวล้มเลยนะครับ Die Hard ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวผมดูมันก่อน มันจะมาจ้องผมไหม ต้องคอยดูด้วยนะครับ เพราะว่าไมเคิลเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไม่มีไฟสีแดงนะครับ ก็คือความหวาดกลัวนั่นเองนะ แล้วหัวใจก็จะไม่เต้นนะครับ เราจะไม่รับรู้ความน่ากลัวของเขานะ เดี๋ยวเพื่อนวิ่งทำอะไรนะ โอ้ อยู่ข้างบนบ้านนะครับ ดูเหมือนว่าเฮ้ยโอ้โหเสียงเป็นไรเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าไมเคิลน่าจะอยู่บนบ้านนะครับ น่าจะอยู่บ้านใหญ่นะ อยู่ชั้น2นะครับ ทำอะไรอ่ะ อยู่ตรงนั้นน่ะทำอะไรอ่ะ ลงมาอย่างวะเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้เสร็จเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเสร็จได้ไม่ยากนะ แต่ว่า ประตูอยู่ตรงนี้ ผมกลัวว่าเขาจะมี ulti แล้ว มันจะใช้ โอเค ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปัด เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้ต่อนะครับแต่ว่า โอ้แต่ยังไม่ได้ใช้ perk เลยอะ เรามารีวิว perk ไม่ใช่หรอไม่ได้มาปั่นไฟ เดี๋ยวเราต้องคอยดูฆาตกรนะครับว่าตอนนี้ฆาตกรยังปกติอยู่นะครับยังไม่มี ulti ถ้าเขามี ulti เมื่อไหร่ก็คือฟันทีเดียวล้มเลยนะครับจะ perk อะไรก็แล้วแต่กันไม่ได้ทั้งนั้นนะโอเคเหมือนตอนนี้เขาจะไม่ไล่เพื่อนแล้วนะมาหากูปะวะโอเคยังขาแมงมุมยังขึ้นที่เพื่อนนะครับ ถ้าขาแมงมุมขึ้นที่ใครก็คือเขาไล่คนนั้นอยู่นะครับโอเคตอนนี้อยู่ที่เพื่อนนะตั้งใจซ่อมเครื่องปั่นไฟไป ลุงบินสั่งมาแล้วนะโอเคได้เลยรับทราบลุงบินนี่เป็นทหารนะ <laughs> เราก็ต้องเชื่อฟังเขาหน่อยโอเคเหมือนตอนนี้ลุงบินจะปั่นเสร็จหรือเปล่าลุงบินหรือเปล่าน่าจะใช่แล้วสั่งขนาดนั้นโอเค ปั่นต่อไปเลยแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ <laughs> ผมจะไม่น่าจะได้ใช้ perk Die Hard ให้ดูนะ ผมยังไม่เห็นหน้าฆาตกรเลยนะตอนนี้เฮ้ย รู้สึกอันตรายยังไงบอกไม่ถูก ผมพาไมเคิลมาปะเนี่ยเพื่อน นั่นไง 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 โอ้แต่เขาตามเพื่อนนะครับ เขาตามคนเมื่อกี้เลยนะ ไม่มองกูเลยตอนนี้เขาไม่มี ulti นะครับเราเฮ้ยเดี๋ยว ผมกลัวเขาจับแทงว่ะผมกลัวเขาเป็นแบบ สายจับแทงว่ะยังไงวะ ยังอยู่กับผม เฮ้ยมาไปอีกแล้ววะเฮ้ย ตามกู ผมจะใช้ได้ยาก โอ้โห ใจเย็นเพื่อนโอ้โห มันเห็นกูเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ย ไม่สนใจอะไรเลยโอ้ช่างมันช่างมันเราไปปั่นเครื่องบนกับลุงบินนะครับโอ้ไม่สนใจผมเลยอ่ะอุตส่าห์วิ่งไปหา งอนแล้วนะ สุดยอดสุดยอดจริงๆไม่เป็นไรครับ โอเคเหมือนจะมาเหมือนจะมา เหมือนจะโอเคยังไม่โดนครับ โอเค โอ้ตอนนี้เราอยู่ในหมดกำลังอยู่นะครับคุณผู้ชมเรายังใช้ Die Hard ไม่ได้นะครับ โอเคแต่เราวิ่งวนไปก่อน นี่โอเคตอนนี้เราใช้ Die Hard ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะเดี๋ยวผมจะวิ่งใส่มันเลย จะล้มไหม มาโอ้ยเอ้ยติด จะล้มไหม เฮ้ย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  โอ้โหไม่สนใจเลยอะ สนใจหน่อยดิ โอ้มันคุมโซน คุมโซนเฮ้ย สนใจกูหน่อยดิเพื่อนโอ้โหนี่ก็วิ่งติดแล้วเกินนี่แล้วเรียกเลยมาไมเคิลไมเคิลจุ๊บจุ๊บ ไมเคิลจุ๊บจุ๊บอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ยขวางทางเพื่อนไม่เป็นไรไม่หิวไม่หิว ไปไหนวะเงงงงงนี้ตายได้เลยโอ๊ยนี่ไง เอาไฟฉายหมดชิบหายละ เดี๋ยวผมจะวิ่งใส่มันเลยนะ มันตามปะวะโอ้มันไม่ตามเลยเฮ้ย มันจะมากระทืบเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ เฮ้ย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  เอ้ยโอ้โห ผมพุ่งไหมเมื่อกี้ผมพุ่งแล้วเห็นไหมครับแต่ว่ามันฟันไม่โดนนะครับ โอเคไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมพุ่งไปแล้วนะครับเห็นไหมเห็นจังหวะพุ่งเมื่อกี้ไหม แต่ว่าผม มันฟันไม่โดนนะครับผมเลยไม่เป็นไรนะมันเลยไม่ขึ้น เป็น สถานะของการใช้ perk ไปนะครับแล้ววิธีการทำให้หมดกำลังนะครับหมดไปนะครับ ก็คือเราต้องเดินนะครับก็คือเวลาเราเดินเนี่ยมันจะลดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราวิ่งปุ๊บ มันจะไม่ลดนะครับเห็นไหม มันจะไม่ลดเลยนะ เพราะงั้นเราต้องเดินครับหรือว่าย่องก็ได้ครับ ย่องก็ลดเหมือนกันครับ เกมต่อไปเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม ที่2แล้วนะเราอยู่กับด่านสมากุตะโอคลาระด่านที่อะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะเจอเจ้าด็อกเตอร์นะครับ เจ้าด็อกเตอร์นี่ก็จะ เป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ulti มันนี่ก็จะแบบ ช็อตชึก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 เราก็จะเปิดเผยตำแหน่งของเรานะ โอเคเดี๋ยวเราปั่นไฟก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เครื่องนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ดึงเพื่อนดีกว่าครับ อาจจะดึงได้อยู่นะ เดี๋ยว เหมือนเขาจะ อยู่แถวนี้นะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคเขาคงไม่เฝ้านะ ด็อกเตอร์ หวังว่าเล่นด็อกเตอร์คงจะไม่เฝ้านะ ถ้าเล่นด็อกเตอร์เฝ้าก็ไม่ใช่แล้วนะ เล่นด็อกเตอร์ก็ระวังการกด skill check หน่อยนะครับมันจะหลอนๆเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้ อาจูไปโอ้มันไม่เอาเลยอ่ะ กูมีตัวตนในเกมปะวะ เฮ้ย ฮัลโหล what อะไรวะเนี่ย งง อ๋อวิ่งไล่เลยตอนนี้ ดูนะครับ นี่ครับเป็นไง วิธีการใช้ เห็นจังหวะกดไหมครับที่ผมกดเมื่อกี้ มันจะตรงกับจังหวะที่เขาฟันพอดีนะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเจอแบบเจ้าตัวกระต่ายนะ เจ้าตัวนี้ปาขวานได้ปาแบบสุดขอบแมปครับอะไรวะเนี่ยปั่นไฟไปก่อนนะ ตอนนี้มันหึมหึมมาแล้วมันหึมหึมหลบอะ step แบบดิจิตอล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 เอ้ย หลบดิจิตอล ดิจิตอลตอนนี้หลบ โอ้เออ เรียบร้อย นี่นะครับวิธีการใช้ ก็คือเวลาเราใช้ตายยากครับ แม้แต่ขวานมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเล่นบ้านเล็กต้องระวังนะครับ เขาปาโดนหน้าต่างได้ โอเคตอนนี้เดี๋ยว ขอเฟอร์โฟตัวเองก่อน เหมือนกระทืบไม้หรือเปล่าไม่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  หยางอะไรเพื่อน ใจเย็น โอ้ยไม่โดนนี่ ความดีของ ลบแบบดิจิตอล ลบแบบดิจิตอลดิจิตอล โอเค เอาละครับคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะ ผมว่าที่ผม สอนไปเนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะครับก็คือมือใหม่นั่นเองแต่สำหรับคนที่ เล่นมานานแล้วนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า perk ตายยากเนี่ยมันใช้ยังไงนะว่าจังหวะในการใช้วิธีการใช้ แล้วก็แบบ cooldown มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับแต่สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับเพื่อที่จะได้รับประโยชน์และความรู้ในการใช้ perk นี้นะครับผมว่าน่าจะพอมีประโยชน์อยู่นะสำหรับคนที่เล่นนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับในการใช้ perk ตายยากนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่าจะไปโยกหลบขวานแบบเมื่อกี้นะครับหรือว่าจะ โยกในการโดนจังหวะโดนฟันหรือว่าอะไรแล้วแต่เลยครับเอาไปปรับใช้ไป mix กันเองเลยครับว่าจะใช้ยังไงนะก็หลักๆเลยนะครับก็จะเอาไว้ใช้ในการกันล้มนะครับแต่ว่าที่เล่นเมื่อกี้ก็คือติดเล่นมากเลยนะครับไม่ได้จริงจังอะไรเลยก็คือล้มอย่างเดียว <laughs> ตายอย่างเดียวเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับไม่ได้ว่าจะมาเล่นจริงจังอะไรนะครับก็คือจะมาสอนใช้ perk นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครชอบนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าจะให้ผมสอนใช้ perk อะไรต่อไปนะครับก็บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องผมนะครับไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคประมาณนั้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย